เดี๋ยวเข้าไป
นี่ครับ เนื้อควายนะครับ ที่เราซอยเสร็จนะครับ เราจะมาปรุงนะครับ ตอนนี้ครับ อันนี้ตะไคร้นะครับตะไคร้ลงไปนะครับเจียวเข้าไปนะครับ อันนี้เพียมันนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับหมิงครัวป่ายางนะครับ กับเมนูส้าจิ้นควายนะครับ เนี่ยครับ เครื่องปรุงของเมียเนี่ยครับ วัตถุดิบเราก็มีอันนี้นะครับ เนื้อควายนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็มีนี่ครับมีพริก แล้วก็นี่พริกลาบนะครับพริกพริกลาบหอมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ หอมแดงครับพริกครับ ตะไคร้นะครับมะนาวสองแก่นนะครับสองลูกนะ ใบสะระแหน่นะครับ อันนี้ครับ
ผักไผ่หอมโลนนี่ไง
ผักไผ่หอมด่วนนะครับ แล้วก็ต้นผักชีนะครับ
ต้น ต้นหอม
ต้นหอมนะครับ
โอเค
เครื่องในจิ้นควายนะครับ เลือดนะครับ มีเกลือแล้วก็มีรสดีชูรสนะครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ กระเทียมเจียวนะครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ซอยเนื้อควายนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นตีนเป็นตีนเลยนะครับ เป็น ถ้าเราไปยำนี่มันจะขยายตัวนะครับ เราก็ต้องซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เอาสดหมดเลยนะครับ เครื่องในก็สดนะครับ
นี่ครับ เนื้อควายนะครับ ที่เราซอยเสร็จนะครับ เราจะมาปรุงนะครับ ตอนนี้ครับ อันนี้ตะไคร้นะครับตะไคร้ลงไปนะครับ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ
โลน
ผักไผ่หอมด่วนนะครับ อันนี้ก็ หอมนะครับหอมแดงนะครับ
หอมแดงครับ
แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ พริกนี่เราจะซอยใส่หรือว่าใส่ทั้งเม็ด
ซอยอะไรกัน
อันนี้ต้นผักชีนะครับ
หมดเลยเหรอหมดเลยเนาะ อืม
แล้วก็
ซอยพริกเลย
ใส่พริก
ผงชูรสนะครับ
หอมเจียวเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวดิพริกใส่แล้วกะ
พริกใส่เลย
ใส่รสดีนะครับ
รสดีเกลือผงชูผงนัว
แล้วก็พริกลาบนะครับ
หมดเลย
ตัดออกมาใช่
ปูนี่นี่เลย หมดเลย
ลาบนะครับ
ไม่ใช่ ยังก็
แล้วก็รากหอมหอมนะครับ
เดี่ยง ไม่ลาลาลา
น้ำลงเลย
มะนาวครับ
แล้วแต่คน
อันนี้เพี้ยมันนะครับ
น้ำเพีย
อืมใส่ทั้งสอง
น้ำเพี้ยนะครับ
เดือดแล้วมันใส่เนาะ อืม โอ้อย่าปล่อยขึ้นนะนี่ ผมไม่ก่อน อืม
อืม
วนเนี่ยเป็นได้กันนี่
ยำแล้วนะครับ มาซ่าแล้วครับ ยำรวมให้เข้ากันนะครับเอาเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับ
เนี่ยครับสูตรนี้ใครอยากทำกินเองก็ได้นะครับ มีงบร้อยบาทนะครับเนี่ยครับซื้อมาร้อยบาทนะครับ ถ้าไปซื้อในร้านนะครับ ห้าสิบบาทนี่ผมว่านี่ เนื้อนี่ไม่ได้ได้ไม่กี่ชิ้นนะครับเนี่ยครับได้ประมาณหนึ่งช้อนนี่ครับ อันนี้งบร้อยบาทนะครับ เหมือนใช้เหมือนซื้อไปสี่ห้าร้อยเลยครับ
โอ้เสร็จแล้วนะครับ
อืม
สุดยอดแล้วเนาะ
ส้าจิ้นควายนะครับ ส้าเนื้อควายครับ พออันนี้
ยี่บกะยี่บกะ
ไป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 
เอาชูมาตั้งนาน
อือหือ
อืมกับก็มีไว้มากองคือกันเลยอะฮะมั้ง
สุดยอดครับ วิวต้นยางครับข้างหลังครับ
สุดยอดแล้วครับเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ พบปะกันคลิปหน้านะครับ ผมจะต้องหวานนะ
เอ๊ะ